โอเค เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่วิรัชอดีตผู้ใหญ่บ้านเนาะใช่ไหม
ครับ
พ่อทำอยู่กี่ไร่ครับ
สามสิบไร่
สามสิบไร่เนาะสามสิบไร่นี่กี่ปีแล้วยี่สิบกว่าปีนะ
อ่าประมาณ
ยี่สิบกว่า
ประมาณสิบกว่าปีอะ
สิบกว่าปีก็คือก็คือทำนาตลอดไม่ได้เคยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลยใช่ไหมก็คือดูแลดิน
ไม่เคยไม่เคย อ่า
ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราคุมเลนเนาะก็นับอีกร้อยสิบวัน
ครับ ถึงอ่า
สิงหาเกี่ยวเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงแล้วระหว่างนี้ปกติฉีดยากี่รอบอะครับ
ประมาณเจ็ดอะ
เจ็ดรอบเลยนะ
ยาคุมเรียนเที่ยวแล้วก็ยาเสียบหญ้าเที่ยวหนึ่งไอ้ยาแมลงอะประมาณห้าครั้งอะเพราะผมฉีดตามกำหนดยังไม่ได้ฉีดมันเป็นแล้วฉีดหรอก
อ๋อ
ตามกำหนดก็ฉีดเลย
มันถึงจะได้ผลดีเนาะแสดงว่าถ้าเราเห็นมันเนี่ยน่าจะกินไปเยอะแล้วถูกไหม
ใช่เรากันกันไว้ก่อนไง
อ่า โอเคงั้นก็เคล็ดลับสำคัญคือโปรแกรมดูแลเนาะ
อืม
ตั้งไว้ยังไงทำอย่างนั้น
เนี่ยผมให้เขาฉีดเนี่ยเวลาเวลาสักประมาณสิบวันไม่ไม่เกินสิบสองวันก็ฉีดครั้งฉีดครั้ง
ครับ อ่าครับได้ได้ขอบคุณครับพอยังไงเดี๋ยวคงได้มาฉีดเรื่อยๆแต่ผมตามมาดูตลอด
อืม โอ้ย มาตลอดแต่เพราะนี่มาเขาหลายปีแล้ว
<laughs> ครับผมครับได้ได้ขอบคุณครับ